เพิ่นเอาของฝากมาให้ทุกคนนี
สบายดีเด้อ
่ ขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
ของตอนของฝากแจ่วปลาบ้ำชำเหนือกับซา
จากชำเหนือทุกคนได้ๆเด้อมีโอกาสหัน อยากให้สาวตุ๊กไปเที่ยวทางภาคใต้เนาะ
ไปเที่ยวภาคใต้ ไปกินโตเซียมอยู่ภาคใต้
ไปแน่นอน ไปกินโตเซียม
ตัวเสียมอยู่ภาคใต้
ไปกินโตเซียมอยู่ภาคใต้เป็นยังไงน้อ
ฝนตกตัวนี่ทุกคนคิดว่าหมอกลง นักเรียนไปเรียนเห็นบ่ ป้าที่เท่าน้ำ จะสิเต็มครัวเลย ให้มันสิหล่นฟางเลยเฮ้ยน้ำจะมาเบิ่งเบิ่งค่ะ ตื่นเช้ามา มื้อที่สามมื้อที่สี่ในการอยู่ แขวงหัวพันทุกคน ฝนได้ค่ะบ่แม่นหมอกได้คิดว่าหมอก สบายดีเด้อทุกคนกับทักทายสบายดียามเช้าโอ้น้ำ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่ที่เฮาอยู่แขวงหัวพันทุกคน <laughs> สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้ากันทุกคนเด้อ ของกะสิม่นๆแหน่เด้อ อันนี้ฝนก็สิบ่ดินปานใดแต่ว่าพูนขาวจั๊วะอยู่พู้นฝนอันน่ะฝนทางเฮาสิเมื่อน่ะฝน ทุกคนเอ้ย เห็นบ่เส้นทางน้อยๆตัวเฮาสิเมื่อน่ะเห็นบ่ทุกคนน่ะเห็นบ่ ทางนั้นเฮาสิเมื่อ มื้อนี้ทุกคนเฮาก็มีแนวสิบอก <laughs> มื้อนี้เฮาก็ มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วทุกคนก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้อ้ายคำแสงกับบ่าวสุกผู้ละ50เหรียญทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาเนาะ เดี๋ยวเฮาแต่งตัวแล้วอิหยังแล้วเฮาก็ลงไปเอาเงินแล้วก็สิเซอร์ไพรส์บ่าวสุกอีกทุกคนบ่าวสุกนี่มานอีหลีทุกคนเอ้ย แต่ตอนนี้ ยังพากันอาบน้ำอยู่ NongLat เก็บเครื่องแล้วแล้วเนาะแล้วก็มื้อนี้นั้นมีนัดกับสาวตุ๊กตาว่ากินกาแฟ อยู่ร้านอยู่ไสจักอย่างนี่แหละแต่ว่าสินัดกันบ่อนใด ต้องเบิ่งกันอีกเทื่อแต่ว่าตอนนี้หั้นก็ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาหลายๆเด้อที่ สนับสนุนเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วว่าเห็นคลิปพวกเจ้าแล้วสงสารพวกเจ้าแฮงๆว่าซั่น <laughs> ก็เลยสิส่งกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ ขอบอกขอบใจทุกๆคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้พวกเฮานำทุกคนไป มาเบิ่งว่าฝนสิรั่วอยู่บ่ทุกคน เพราะว่ามีข่าวเข้ามาว่า พายุสิเข้าทางภาคกลางหาภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่10หาวันที่13เนาะนี่ก็เป็นวันที่ 12แล้วบ่อาจจะเป็นวันที่12เนาะ นี่เบิ่งน้ำค่ะตอนเฮามาหันน้ำหันยังบ่ทันได้เต็มฝั่งจังซี่เลยนะทุกคนน้ำหันยังอยู่ระดับ ปานกลางครึ่งหนึ่งว่าซั่นซะของ คลองน้ำแต่ว่าอันนี้เต็มฝั่งแล้ว บ่ฮู้ว่ามันยังสิมาอีกหรือบ่เมื่อคืนนี้หันก็ยังอยู่ ระดับแบบว่า2ขั้นบันไดอันนี้เต็ม3ขั้นบันไดเลย แต่ย้านแฮง แล้วก็เฮาก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปที่แขวงหลวงน้ำทาเนาะผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ในตอนนี้เนาะเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อพี่น้องชาวหลวงน้ำทาเด้อ ไปจักหน่อยเจอกันทุกคนเดี๋ยวเฮาเก็บเครื่องเก็บของแล้วเฮาก็สิลงไปเนาะ ฝนก็ตกบ่เซา
เถิดมากันแดด
เฮ้ยบ่ได้เงียงเวียนจ้ะ
ว่าซะบันนอกเพราะ กันแดดก็ว่ากันแดดก็
นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดสาวตุกแล้วเนาะที่พากันกลับเด้สาวตุกเพิ่นเอาของฝากมาให้ทุกคนนี
สบายดีเด้อ
่ ขอบใจหลายๆเด้อสาวตุก
ของตอนของฝากแจ่วปลาบ้ำชำเหนือกับซา
จากชำเหนือทุกคน อันนี้นี่
ฝากไป ให้ทางคนทางใต้กินนำ
อันนี้ก็จะเป็นซ่าทางชำเหนือเนาะปะแจ่วปลาบ้ำซำ
ซานะ
ซ่านี่กินแล้วหุ่นดีบ่หรือว่ากินแล้วบ่ได้นอน
เหนือ นอนบ่หลับ
กินแล้วบ่ได้นอน
กินแล้วคึกคัก
กินแล้วนอนบ่หลับอันนี้
กินแล้วคือคัก
ก็ขอบใจทางสาวตุกตายได้เด้อเพิ่น
คึกคักคึกคัก
ขอบใจที่มา
ฝาก
ต้อนรับก็เป็นอย่างดี
เยือนเด้อที่มาหา
ฝากไว้ถึงพ่อกับแม่นำเด้อขอบใจหลายๆเนาะตอนรับ
แม่น
เอ้ย
ดีใจหลาย
ตอนรับดีคักพี่น้องเอ้ยทั้งพาเที่ยวทั้งอัน
แม่น
ทางพาไปกินข้าวอยู่เรือนทางแบบ
นั้นอันนี้เนาะเออไปกินข้าวอยู่เรือน
เฉลิมฉลองแบบคักแฮงอีดีนะขอบใจหลายๆเด้อมีโอกาสหัน อยากให้สาวตุกไปเที่ยวทางภาคใต้เนาะ
ไปเที่ยวภาคใต้ ไปกินโตเซียมอยู่ภาคใต้
ไปแน่นอนไปกินโตเสียม
ตัวเสียอยู่ภาคใต้
ไปกินโตเสียมอยู่ภาคใต้เป็นยังไงน้อเขาสิบ่เอาอันเสียมให้ข้อยกินบ่น้อแก้วสิแก้วสิออก
เที่ยวออก เที่ยวออก
เที่ยวเฮีย
เลยบ่น้อ
บ่คือตัวเสียมทางภาคเหนือไหนตัวเสียมทางภาคเหนือ
โตเสียมทางเหนือกินได้
กินได้มันสิมีซีนมีกระดูก อยู่ภาคใต้แล้วสิมีหมากกับลาบ กินแล้วบ่เลือดออกกับแขวออก
เออแม่น
อันนี้เราก็สิได้เดินทางกลับไปเนาะมื้อนี้ ดีแต่ว่าฟ้าฝนเป็นใจเนาะแดดเปร่งๆทุกคน
อาจสิมี หยังสิมีหยัง
มีอีสานเลยเฮ้ย
โอเค
พออาจจะได้พักประมาณ3เทื่อเชียงขวางเวียงทอง เซโน ฮอดบ้านกึกบัดนี้
ฮอดหวานโอ้
ใช้เวลาอยู่
ปัก
3 คืน
ประมาณ
3 คืนวะ
4-5คืนเนาะ
โอ้ย
กะว่าเจอ
เอ้ยประมาณอีก 4
เอ้ามื้อนี้ก็คืน ก็4-5คืนจั่งสิฮอดบ้าน
เอามื้อแลงอีกคืนหนึ่ง แล้วก็
เวียงทองคืนหนึ่งเป็น 2 เซโน2 คืน
เวียงทองคืนหนึ่ง สะหวันนะเขตคืนหนึ่ง
เซโนอีกคืนหนึ่ง
เดี๋ยวเซ โนคืนเดียว
สะหวันนะเขต
เซโนกับสะหวันมันก็อันเดียวกัน
สรุปกันก่อน
ใกล้ๆกัน
จะไปฮอดนะมันก็ค่ำแล้วแต่เวียงทอง
แล้วก็ไปแวะเจอำมาลาคืนหนึ่ง
สรุปกันก่อน
ก็
เออ
สรุปกัน
สาม
อยู่
ก่อน
สี่ห้ามื้อหะเด็ก
สวรรค์สองคืนเอาสวรรค์สองคืนก็ได้กาโดให้ยกเว้นยกเว้นเออเป็นหา
ก็ห้า
อืม
คืน
ก็สามไปหอดน่ะก็คำ
อยู่อีกมือนึงศาสนา
แวะน้ำปงน้ำบ่สันนะอืม
ลำโพงก็ซ้ำหอดเทื่อเด้อเฮ้ยเอ้ยเออทุกคนก็เฮาสิได้อำลาแล้วเนาะ
แวะเมืองโคกนะฮะ
อำลาพาจากกันมีโอกาสก็ได้มาเที่ยวมายามอีกเด้อ
ก็
บ่น่าเลยเวลาตื้
ฮักแพงกันเด้ อ
ไปทางใต้ก่อน
เออไป
บ่น่าเลยอำลา
ไปทางใต้
แน่นอน
พาจากกันเลย
ไปใต้แต่ก็มาทางเหนือนำกัน
บางที บางทีอันไปแล้วเราสิบ่ได้คืนมาตินั่น
ไปหนึ่งกับสองเนาะ
เออไปหนึ่งกับสอง
เออ บางเถื่อกลับตามก็มีอ้าว
เอ
<laughs>
เอาแล้ว
อ
ปอ
จะเป็นไผไทยใต้
กับสามกับสี่วันนี้นะ
บน
ไปเป็นไผไทยใต้นี่มือไหนเด้อ
เป็นหยังคือเมื่อย
ดำหน้า
อ๋อ
จำหน้า
หน้าลายได้อยู่นั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหนโป๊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 
ก็ไข่ดอกดำนาอยู่ปุ่นบ่ได้ขึ้นภูขึ้นผา
แต่บ่ได้ขึ้นภูคุณพา
ดำนาอยู่พี่ปีนภูขึ้นไปเกี่ยวข้าว
บ่เป็นหยัง แต่มันสิเจ็บแอวแทน
เออ
เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวแล้วเขาเจ้าหูดเอาเอามือหูดเอา
อืมแม่น
ถ้าแบบคล้ายๆแบบเด็ดเป็นกลางเป็นกลางเนาะบ่เอาไว้อยู่นี่เนาะ
อ๋อเขาบ่เกี่ยวอ่ะ
บ่ว่าอยู่นี่หาเกี่ยวคือกันวะ
บ่ว่าอยู่นี่
เกี่ยวคือกัน
เออ
อืม
คันแม่นโตนอยู่ทางอันอุดมไซบอกเพิ่นจะเด็ดเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
อยู่เทิง เออ
อืมแตกต่างกัน
โอ้อันไหนอยู่อุดมใจ เฮ็ดเขาเด็ดเป็นห่วงไปบ่ไล่มันสิ
ไป โอเค
ไป
เหยื่อบ๊ายบาย
เว้าหลายก็ฮ้อนกกหูพี่น้อง
มันสิบ่ได้เมื่อได อ่ะ
อำลาพาจากเดินทางวันนี้
ใจละลายเด้อขอบใจเด้
ขอบใจเด้อที่มาเยือนเด้อขอบใจที่มาหาเนาะ
บ๊ายบาย
อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิติดต่ออัน
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ทางใต้ให้
เออเนี่ย
สิส่งผู้ให้เด้อเอาผู้ใดเอาผู้ใด
เอาเรื่องผู้ใดสิวะ
ปอเอาแบบนี้บ่เอาเลยเนาะเนี่ยเนาะ
เฮ็ดเวียกเก่งเลยเด้อ
โอ้เฮ็ดหยังเวียกหยังเวียกหยังเวียกกลางคืนฮะ
น่าเพิ่นก็ยอมผัวตัวเองได้
เอาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ดู
แม่นซะบ่
เวียกกลางคืนก็ดุสุกเอ้ย
กลางคืนก็รู้อีกปอเฉพาะเราเกิดราชบ่ถิ่มไปไสลำบาก18 แขวงก็
เออ เออ
ไปแย่งปลาเมียกลางคืนก็ได้
อยู่นะ แม่นซะบ่
หากินก็เก่งอีกเฮ้ย
เออ
แต่เบิดเวียกอะ
จำพ่อจึงมาบ่ถิ่มกันไปไส
เฮ็ดเวียกก็ทน
อืม
คือเจ้าหันเฮ็ดเวียกเป็นเบิดแต่ขี้คร้านเฮ้ย
<laughs> ไปไปไป
แท้เว้ย
โอเค
ไปทุกคน
บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย
บาย เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจเอเด้
โอ้รถผมมันดังตับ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 พุ่น
อ
เจอเด้อมาหาเด้อ
ได้ จะอำลาแล้วเด้อหัวพันเด้อ จะอำลาแล้วสิได้จากลา
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
เก็บไว้เป็นความทรงจำใน เนี่ยก็
เท่านี้บ่
เท่านี้ก็ได้
เท่านี้บ่สุก
ในใจเฮาทุกคนเท่านี้ละ
เท่านี้บ่
พูน นี่แหละคิดตรงไปทางหน้า พูดเห็นบ่เห็นบ่ ตรงไปตรงไป
ลาดชำเหนือ
ตลาดชำเหนือแขวงหัวพันทุกคน อึบ สิบาสุคุณวาสุไปโซนอาหารอันนั้นเด้อ เออโซนอาหารอันนี้ใช่อยู่นี่บ่แม่นบ่ แต่แค่นี้แหละ บ่เข้าไปใกล้ก็ได้ แค่นี้แหละ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปซื้อกับข้าวติดไม้ติดมือเลยพอได้กินนำทางเนาะ บ่เลยเป็นเฮาก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าอุ้ย อุ้ย
ทานนี้แหละแป๊บเดียว
เอาไปซื้อปะ
ไป
เออมาซื้อน้ำกันเห็นไหม หลายมันหน่วยใหญ่
สิมาซื้อของกินไว้ใส่รถเพื่อว่ากินระหว่างทางพี่น้องเพราะว่าข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินเนาะ บ่หิว บ่ทันได้หิว ว่าสิกินอยู่ร้านกาแฟของยาก็ บ่มีของกินเนาะพี่น้องมีแต่ข้าวต้มก็เลยบ่ได้เอาเนาะ
เอาเขา
<coughs>
นี่เนาะ เอาลาก่อนนี่น่ะปิงก็มี
เอาหยังก็เอา
เออ
มันสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
เป็นซี้นหยัง
ซี้นหมู
เออ
บัดอันนี้เป็นซี้น ตัวนั้นก็ปอดปอดละปอดหมู ซี้นหมู อันนี้ละปิ้งซี้นนี่ละปิ้งไก่
เอาบ่เออมันกินหยาบ่ดอก
จังมันต้ม
ง่ายบ่เป็นหยังมันบ่มีน้ำมันกินง่ายๆดอก
เห็นแล้วว่ามันกินง่าย
กินง่ายแล้วบ่เป็นหยัง
อันนี้เอา
เอาขาวได้เนาะ ขาวแล้ว
ตลาดใหญ่ของ หัวพันเนาะ ตลาดใหญ่ของหัวพัน ของชำเหนือ ดูโซนของสดอยู่พุ่นพี่น้อง
อันนี้ซุปมะเขือล่ะมะเขือ เออ ตัวนี้เสียไปทานจะอย่างอย่างนึงตัวนี้ง่ายเนาะ
เอาเขา นี่แหละจ้า
พออยู่ พออยู่พออยู่พอกัน เอาตัวห่อนึงเนาะขาวเนาะ เอาตัวห่อนึงเนาะ พอแล้ว เขาไว้มึงวะ แซ่บบ่กินแล้วเนาะหลาย กินแล้วสุดอยากเป็นหมูจ้ะ บ่เป็นหยังบ่ได้กรอบเลยดอกกินของอ่อนๆแบบนี้ เป็นแบบ เก็บหมูได้บ่
ตลาดพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักสิซื้อหยังเมื่อ อย่าละอย่ามันสวยข่าวออกเนาะ ข่าวออกเดินทางพี่น้อง เอวก็ได้ละ สาวตุกตาเอามาฝาก ไป
เอาเลยเอาสายอะไรแม่ อ่ะ
ไปยัง
ชุกไปล่ะ อันนี้เราก็ซื้อแจ่วเรามีแล้วเนาะเพราะว่าสาวตุ๊กตาเพิ่นเอามาฝากเราเราก็สิกินกับแจ่วเพิ่นหั้นแหละก็จะซื้อชิ้นแห้งเอาเพราะว่ามันจะสิบ่บูดทุกคน คันซื้อเป็นปิ้งไก่มันก็สิบูด
ไปมัดใส่กระตารถ
เอาก็ได้ โอ้บ่ได้ซื้อเกลือซุปมันซื้ออยู่บ่
มัดใส่กระตารถ มัดใส่กระตารถ
ตากรถก็เป็น
จักแม่นหยังแม่นหยัง เฮาก็สิ พาออกไปแน่พี่น้อง
ทุกคนมืดมากเลยทางนะคะ
ย่านนำทางนี่แล้วก็
สร้างเฮาสิมาเนื้อเมื่อเด้อเป็นเออ อุ้ย
ตลาดใหญ่พี่น้องเนาะ โอ้บ่สุก
ไปทุกคน
มัดจิเลย
เออก่อนที่จะก็ได้ เก็บขยะ กลับก่อนเด้อชำเหนือ ชำเหนือแขวงหัวพันทุกคน บ๊ายบายลูกแก้วเด้อ สิคิดฮอดได้บัดนี้ ครบ18แขวงแล้วเย้ทุกคน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาครบ เอ้ยว่าสิได้มาทริปนี้นะทุกคน ก็ขอบใจขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคนทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจและก็คอย support หมู่เฮาทุกทุกคนเด้อเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบเจอเอเอเด้อทุกคนตอนนี้ก็สิได้ พากัน เดี่ยวกลับเดินทางกลับแต่อาจจะบ่ฮอด ปากเซเลย ก็ไปพักอยู่ในบ่อนไกลๆแต่ละแขวงแต่ละแขวงเนาะก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนเด้อตอนนี้เราเดินทางกลับก็ฝากติดตามคือเก่าทุกคน ว่าหมู่เฮาสิไปพักอยู่ไสแน่ว่าสิฮอดเซมื้อใดมื้อใดนะทุกคนพอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายหัวพัน บ๊ายบายชำเหนือเด้อไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ทุกคน